สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพาทุกท่านนะครับ สร้างระบบการแจ้งเตือนสัญญาณต่างๆนะครับ จากเว็บไซต์ TradingView นะครับ เข้าไปยัง Telegram Bot นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในการรับส่งการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการสร้างการแจ้งเตือนในเว็บไซต์ TradingView นะครับ เราก็สามารถไปที่เมนู Alert นะครับ แล้วก็เลือกที่ Create Alert ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็สามารถสร้างการแจ้งเตือนตามเงื่อนไขของท่านได้เลยนะครับ ในคลิปตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น condition เนี่ยให้เป็น price นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ พฤติกรรมให้เป็นตัวเป็น moving up ละกันนะครับ แล้วก็เลือกเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ะเพื่อให้มันเห็น alert ได้เร็วๆนะครับ พอผมกด create เสร็จปุ๊บนะครับอ่ะถ้าราคาขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยปกติแล้วมันก็จะมีเป็น toast นะครับ alert ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นหน้าต่างเล็กๆแบบนี้ขึ้นมา แต่ทีนี้ที่จะพาสร้างนะครับ ก็คือจะเป็นตัวการส่งข้อความนะครับ เข้ามายัง Telegram Bot แบบนี้นะครับ ซึ่งตัว Telegram นะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้งบน พี ซี นะครับ แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถล็อกอินพร้อมกันได้หลายเครื่องนะครับ ก็เป็นหนึ่งในข้อดีนะครับของตัว Telegram นะครับสำหรับวิธีการสร้างนะครับ จะสร้างยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยที่ไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Google ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่จุดเก้าจุดนะครับ มุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Google Drive นะครับ ตัวนี้นะครับ พอเปิดหน้า Google Drive มาแล้วนะครับ ให้ไปที่เมนูใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่เพิ่มเติมครับ แล้วก็ไปที่สคริปต์ของ Google Apps นะครับอ่ะพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้า App Script นะครับ แบบนี้นะฮะ ให้เราเลือกที่สร้างสคริปต์นะครับอ่ะตอนนี้เราก็จะได้เป็นหน้า Google Apps Script แบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะตั้งชื่อก่อนก็ได้นะครับ ในส่วนของโครงการไม่มีชื่อนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะตั้งชื่อเป็น TradingView นะครับ to Telegram นะครับอ่าอันนี้ตั้งอะไรก็ได้นะครับ ตามที่ท่านอยากตั้งเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวลบออกไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์นะครับ เป็นลิงก์สำหรับไปรับโค้ดนะครับ ก็พอเปิดลิงก์มาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ให้ท่านกดที่ปุ่มรอตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl A Ctrl C นะครับ เพื่อทำการ Copy ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กลับไปที่ App Script นะครับ ที่เป็นหน้าโค้ดนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มวางครับ Ctrl V นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของโค้ดนะครับ มีจุดที่ต้องแก้ไขนะครับอยู่ สอง จุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทำนะครับ บรรทัดที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นตัวโทเค็นนะครับของบอทนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สามเนี่ยจะเป็น Chat ไอ ดี นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับได้มาจากไหนนะฮะ เราจะต้องไปเปิดนะครับ ตัวแอป Telegram นะครับ ที่อยู่ในเครื่อง พี ซี ของเรานะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ที่วิธีการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ไว้ให้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการสร้างบอทนะครับ ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ให้ทุกท่านไปที่ช่อง Search ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาว่า at sign นะครับ bot father นะครับ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกที่รูปเนี่ยนะครับ ไอคอนที่เป็นรูปโปรไฟล์ใส่สูทสีดำๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็น bot father นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีฟ้านะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเต็มหน้าจอนะครับ ก็จะมีปุ่ม start นะครับ ก็สามารถกดปุ่ม start ได้เลย พอกด start เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีข้อความส่งมาแจ้งเราเกี่ยวกับคำสั่งต่างๆ ที่เราจะใช้งานในส่วนของบอทนะครับ ตอนนี้เราจะสร้างบอทตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ที่ใช้ในการส่งการแจ้งเตือนนะครับ เราก็จะเลือกที่เมนู new bot นะครับ อ่า ผมก็จะเลือก new bot เสร็จปุ๊บ มันก็จะถามว่า อ่า จะตั้งชื่อบอทตัวนี้ว่าอะไรนะครับ ผมก็จะสมมติว่าผมจะตั้งว่า Telegram Notify แล้วกันนะครับ อ่า Telegram Notify นะครับ เสร็จแล้วก็ enter ส่งไปได้เลย ทีนี้มันก็จะถามว่าจะตั้ง username ของบอทว่าอะไรนะครับ เงื่อนไขของ username ก็คือจะต้องลงท้ายด้วยคำว่า bot นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Tertis bot นะฮะ หรือว่า Tertis underscore bot แบบนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อมันว่า ที ดี วี นะครับ to Telegram พสุวัฒน์ underscore bot อ่ะสมมตินะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อมันประมาณนี้นะฮะ แล้วแต่ท่านจะตั้งเลยนะ นะครับ แต่มันต้องลงท้ายด้วยคำว่า bot นะครับ กด enter ไปอ่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราสร้างบอทเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถคุยกับบอทนะครับ ได้โดยการที่คลิกที่ลิงก์นี้นะครับ ก็พอกดมาปุ๊บเนี่ย ก็จะสามารถ start นะครับ แล้วก็สามารถส่งข้อความหาบอทได้นะครับ ส่งไปว่า hello นะแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เพราะว่าเราสร้างบอทมาเพื่อรับการแจ้งเตือนอย่างเดียวนะครับ อ่ะโอเค เสร็จแล้วกลับไปที่ตัว BotFather นะครับ แล้วก็ดูที่ตรงนี้ครับ สิ่งที่เราจะเอามาใช้คือตัวนี้นะครับ ก็คือโทเค็นนะครับ จะอยู่ในบรรทัดหลังคำว่า เอช ที ที พี เอ พี ไอ นะครับ อ่ะก็สามารถกดคลิกคัดลอกได้เลยนะครับ มันก็จะคัดลอกโทเค็นมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราจะเอาโทเค็นตัวนี้นะครับ ไปวางในโค้ดของเราในบรรทัดที่สองครับ อ่ะท่านสามารถเลือกนะครับ แล้วก็วางแทนค่าตัว x ได้เลยนะครับ ต้องมีเครื่องหมาย single quote ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ห้ามลบนะครับ ให้เหลือ single quote ไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับในส่วนของ Chat ไอ ดี นะครับ ที่เราจะเอามาใช้นะฮะ ซึ่งตัว Chat ไอ ดี เนี่ยได้มาจากไหนนะครับ ผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ เป็นระบบดึงข้อมูล Telegram Bot นะครับผมก็จะวาง Telegram Bot Token นะครับ ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นี้นะฮะแล้วก็กดค้นหาครับ พอค้นหาเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีข้อมูลนะครับของบอทขึ้นมาอ่ะแต่ว่าอันนี้ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตัวบอทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เป็นบอทที่เราสร้างขึ้นนะฮะแล้วส่งข้อความหามันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะผมจะส่งเป็น hello ไปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ลองกดค้นหาอีกครั้งหนึ่งครับอ่าตอนนี้ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาแล้วนะครับว่าชื่อแชทนะครับเป็นชื่อของอ่า ไอ ดี ของท่านนะครับ เป็นชื่อของ Telegram ของท่าน แล้วก็ Chat ไอ ดี ตรงนี้ก็สามารถกดคัดลอกนะครับ พอคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาวางไว้ที่บรรทัดที่สามแบบนี้นะครับ วางไว้ที่บรรทัดที่สามแบบนี้เลย เสร็จแล้วกด save ครับ จากนั้นนะครับเราจะไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เลือกจัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็สร้างการทำให้ใช้งานได้ครับ ประเภทตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นเว็บแอปนะครับ แล้วก็ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงครับ เปลี่ยนเป็นทุกคนครับ แล้วก็กดเลือกที่การทำให้ใช้งานได้ครับตรงนี้จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่การตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์เข้าถึงเลือกอีเมลที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็ไปที่ Advanced นะครับ Go to TradingView to Telegram Unsafe ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Allow ได้เลยครับ พอเรากดปุ่ม Allow เสร็จแล้วนะครับ ระบบจะทำการสร้าง ยู อาร์ แอล Web App ขึ้นมาให้เรานะครับ ก็คือ ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะฮะให้เรากดที่ปุ่มคัดลอกนะครับ เราจะเอา ยู อาร์ แอล นี้ไปใช้งานต่อในเว็บ TradingView นะครับ พอกดคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ เราจะกลับไปที่ตัว TradingView นะครับ แล้วก็ในหน้าของการแจ้งเตือนนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบตัว alert ตัวเดิมออกก่อน ในหน้าการแจ้งเตือนนะครับอ่าผมจะ create ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะในตัว notification ตรงนี้นะครับ ตัว webhook ยู อาร์ แอล เนี่ยมันจะถูกปิดอยู่นะครับ ซึ่งเราจะสามารถเปิดตัว webhook ยู อาร์ แอล ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลบลิงก์เดิมของผมออกก่อนนะครับ webhook ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับก็คือ ยู อาร์ แอล ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นี้นะฮะกดคัดลอกมาเมื่อกี้นี้นะฮะแล้วก็เอา ยู อาร์ แอล เนี่ยมาวางในช่องนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เราตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยนะฮะตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับเป็น moving up เหมือนเดิมนะครับ เอา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ข้อความตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือจะเป็นข้อความที่เราส่งเข้าไปใน Telegram นะครับ จะลองเพิ่มข้อความ ห้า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  เข้าไปนะฮะเสร็จแล้วก็จะกด create นะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะตัว alert ของผมก็จะ active ละนะครับ ถ้าราคามันขึ้นไปถึง มันเกิดการเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ alert แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเนี่ยครับเป็นข้อความที่แจ้งเตือนเข้ามาใน Telegram นะครับ ก็จะเป็นข้อความแบบนี้เลยตามที่เราตั้งค่าไว้ใน TradingView นะครับ ซึ่งก็สามารถมาปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถมาดูที่ตัว document นะครับของ alert ของ TradingView ได้นะครับ มันก็จะมีค่าต่างๆนะครับ ที่เราสามารถส่งไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวชื่อ exchange นะครับ หรือว่าพวกราคาปิด ราคาเปิด ราคา high ราคา low อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถใส่เป็นข้อความพวกนี้ส่งเข้าไปในข้อความ message ตรงนี้ได้ มันก็จะส่งข้อความเข้าไปที่ Telegram ให้เรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่พาทำระบบแจ้งเตือนจาก TradingView นะครับ ไปยัง Telegram Bot นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ลองทำแล้วติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามายังช่องทางการติดต่อที่ผมให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับที่จะสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับลูกชายผมนะครับ ก็สามารถช่วยสนับสนุนนะครับ ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ในคลิปตอนนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ